นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาที่บริษัทนี้ทำไม
คุณอายครับเออ
นี่หุบปากเลยนะ นี่ทำไมห้องมันรกแบบนี้เนี่ย ยาม ยามบอส ยาม ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
มาแล้วครับคุณอาย
นี่แกไปไหนมาเนี่ยฮะ ฉันเรียกตั้งนาน แล้วแม่บ้านไปไหน ทำไมไม่ทำความสะอาดห้องให้ฉัน ไปตามแม่บ้านมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้ครับ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ทำงานก็ไม่เรียบร้อย คอยดูนะ ฉันจะหักเงินให้หมดเลย
ท่านประธานครับ
เออนี่พี่ยามครับเดี๋ยวผมจะออกไปทำธุระข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมฝากพี่ยามเนี่ยดูแลความเรียบร้อยด้วย
ได้ครับท่านประธาน
เออท่านประธาน ท่านประธานจะออกไปข้างนอกเหรอคะ
ใช่ครับคุณอาย
อ๋อ ค่ะ
เออนี่คุณอายครับ งานที่ผมฝากให้คุณอายทำเนี่ยถ้าผมกลับมาแล้วอ่ะงานต้องเสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะต้องเอางานชิ้นนี้ไปนำเสนอลูกค้า
ได้ค่ะท่านประธาน จะทำให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ครับพี่
ยามโบ๊ท ท่านประธานจะออกไปไหนอะ ไปหาผู้หญิงหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องของเจ้านายผมไม่ทราบหรอกครับคุณอายเป็นเลขาใหม่ก็น่าจะ
เน่หยุดเลยนะ อย่ามาสั่งสอนฉัน ถึงฉันจะใหม่ที่เนี่ย แต่ฉันก็มีประสบการณ์มาจากที่อื่น ไปไปรีบไปช่วยฉันยกของได้แล้ว
ได้ครับ
เร็วๆ
อ้าวคุณนาย
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาที่บริษัทนี้ทำไม
คุณอายครับเออ
นี่หุบปากเลยนะ เธอออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมฉันต้องออกคะ นี่มันบริษัทของคุณเหรอ
ฉันเป็นเลขาของท่านประธาน ถ้าเธอไม่ออกไปเนี่ย ฉันจะให้ท่านประธานโทรแจ้งตำรวจมาจับเธอ ข้อหาบุกรุก
คุณนายครับผมว่าเออ
เน่ ยามบด พวกนี้แกไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ฉันไล่แกออก
เออ คุณนาย มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เออ ก็คนแปลกหน้าคนนี้สิคะ แต่งตัวก็เป็นนอก ไม่รู้ว่ามาขอข้าวกินหรือเปล่า
คุณบีคะ เลขาของคุณอะจะไล่ฉันออก คุณว่าไงคะ
นี่ คุณโบ ทำไมคุณมานี่แล้วคุณไม่โทรบอกผมล่ะครับ
ใครเหรอคะ
จากใครล่ะครับก็ภรรยาของท่านประธานไงล่ะครับ
เออ เออแล้ว
น้ำส้มหน่อยไหม
ครับ
นี่คุณคะ ส่วนผลไม้เราที่เชียงรายอะค่ะ พอดีว่าลูกน้องโทรมาบอกว่าปุ๋ยหมด เราต้องสั่งปุ๋ยจำนวนมากเลยนะคะ เออ ฉันว่าเราไปดูกันไหมคะ ถือว่าได้ไปพักผ่อนด้วย
คือ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยผมไม่ว่างเลยนะครับผมต้องเคลียร์งาน เดี๋ยวคุณไปคนเดียวได้ไหมครับ
โอเคได้ค่ะ ไม่เป็นไร งั้นคุณก็จัดการงานที่นี่แล้วกัน เดี๋ยว ส่วนผลไม้ฉันจัดการเอง
ได้ครับ
ไปละ นี่สงสัยจะเป็นเลขาคนใหม่ของคุณใช่ไหมคะคุณบี ถึงได้ไม่รู้จักว่าฉันเป็นใคร และยังมาทำกริยาต่ำๆแบบนี้อีก
ฉันขอโทษนะคะฉันขอโทษค่ะ
นี่ แล้วเป็นลูกน้องยังไง มาไล่เมียเจ้านายออก คุณบีคะ ฉันขอตัวไปพักก่อนนะคะ ฉันมาเหนื่อยๆ
คุณโบครับเดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ ส่วนคุณอาย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย คุณช่วยไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้
เออท่านประธาน
ไปครับ
เป็นไงครับจะไล่คนอื่นก็ออกโดนไล่ออกซะเอง
อ๋อ
ไปเก็บของได้เลยครับ
เมื่อไหร่ไอ้ใหม่จะมาวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ
ค่ะ
อ่ะ มานู่นละ
ทำไมมาเร็วจังอ่ะ หิวเหรอ
เออพวกแกพอได้แล้ว พวกแกก็ไปล้อมันนั่นแหละ แค่ สภาพมันไม่เหมือนเดิมแค่นั้น
แหม แกก็พูดไป ไม่เหมือนเดิมตรงไหน มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ การแต่งตัวมันก็เหมือนสมัยตั้งแต่มันเรียน นี่แก อย่าลืมนะ ว่าที่แกมาทำงานเป็นแม่บ้านได้ในบริษัทนี้ ก็เพราะพวกฉันช่วยแก เข้าใจปะ แล้วเนี่ยทำงานเป็นเดือนแล้วอะฐานะยังเหมือนเดิมอะ ก็คงเหมือนเดิมสินะ
เฮ้ย พอแล้วพอแล้ว ฉันว่าอย่าไปมัวไร้สาระกับไอ้ใหม่มันเลย ตอนนี้ฉันหิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันเถอะปะ
นี่ พวกแกก็นิสัยยังเหมือนเดิมอยู่เลยเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณไม้ที่โทรสั่งจองโต๊ะไว้ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
งั้นเชิญด้านในก่อนนะคะ มาเลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
เออ พี่ครับไออาหารที่ผมโทรสั่งไว้เนี่ยเอามาเสิร์ฟได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
เฮ้ยใหม่ ตอนนี้แกสบายดีไหมวะ
ก็สบายดีนะ
นี่ไม่ แกไม่ได้สบายดีจริงๆ แกก็บอกพวกเรามาสิว่าแกลำบาก เผื่อพวกเราอ่ะจะเห็นใจช่วยเหลือแกบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ดูจากสภาพแกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยจะดีเลยเนาะ <laughs>
<laughs> เฮ้ย พอเลยนะพวกแกเนี่ย อะ วันนี้ที่เรามาเจอกันเนี่ยนะเพราะว่าท่านประธานนัดมาด้วย ก็ดีนะ จะได้เจอตัวจริงของท่านประธานสักทีเพราะที่ผ่านมาเราได้ยินแต่เสียงท่านนะ
เออพูดถึงท่านประธานเนี่ยนะเว้ย อยู่ไหนวะแล้วเนี่ย เป็นคนนัดแท้ๆ ทำไมยังไม่ใหม่วะ
เออว่ะ
ตั้งแต่ข้าทำงานที่นี่มาปีหนึ่งยังไม่เห็นแม้แต่หัวเลย
เออ ก็จริง เนี่ยเสียเวลาฉันหมด ตอนเย็นนะ ฉันก็มีนัดทำผมอยู่ด้วย ถ้ามาช้ากว่านี้นะ ฉันอะจะโกงเงินบริษัทให้เยอะกว่าเดิมอีก
เฮ้ย ตองแกพูดให้มันน้อยๆหน่อยนะเว้ย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็รู้หมดหรอกว่าแกมันโกงบริษัท โกงเวลาทำงานด้วย ปากโป้งเดี๋ยวก็พาซวยกันหมดหรอก
แหม ที่แกนะเอาผู้หญิงอะมานอนที่บริษัทแถมยังเอาเงินบริษัทอะไปเลี้ยงผู้หญิงอีกฉันยังไม่เห็นจะพูดอะไรสักคำเลย
เฮ้ย เฮ้ยได้หลังชวนด้วยดิวะ อันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า ตอนเนี้ย ฉันขายของบริษัทได้เยอะ จะไปหาที่ใช้เงินสักหน่อย วันนี้พวกเองว่างกันหรือเปล่าวะ ถ้าว่างไปด้วยกันนะ
เฮ้ยทำไมพวกแกทำแบบนี้วะ ถ้าพวกแกทำแบบนี้ บริษัทเราอ่ะถึงกับล้มละลายได้เลยนะ
สาธุสาธุสาธุ
เออสาธุ
<laughs> นี่ใหม่แกจะเป็นคนดีไปไหนวะเนี่ยฮะ อะไรที่แกไม่เคยทำหัดทำไว้บ้างนะเว้ยจะได้มีเงินไว้ซื้อขนมกินของดีๆแบบพวกนั้นบ้าง
ไม่เอาหรอก ยังไงอะนะ ฉันก็ไม่ยอมทำแบบพวกแกเด็ดขาด
สาธุ
สา
สาธุ แม่พระ
ใช่คนดีเหลือเกิน เออเนี่ยพอพอพอกันได้แล้ว เดี๋ยวคนอื่นนะเขาก็รู้กันหมดว่าพวกเราเอาเงินบริษัทไปใช้ทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วเนี่ย ไหนอาหารแก
เออ ทำไมช้าจังวะ พี่ครับเอ่อ อาหารที่สั่งไว้ได้ยังครับ
อ๋อได้แล้วจ้า
รอแป๊บ
เออหิวแล้ว
กำลังเดินทางจ้า
เจอเลยครับเจอเลยครับ
โอ้ดูหน้าตาอาหารก่อน
กินสิใหม่
เคยกินไหม
เออ
ลองกินดูได้นะ
เผื่อแกจะได้กินอาหารดีๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยพอแล้วนะ
อะไรฉันก็แค่แซวเล่นปะ
แป๊บนึงนะคะ
อุ้ย ไม่ กระเป๋าฉันตกอ่ะ ช่วยก้มลงไปเก็บให้ฉันหน่อยได้ปะ
ได้สิ
อุ๊ย ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นี่แก พวกแกตั้งใจแกล้งฉันใช่ไหม
เปล่านะใครจะไปแกล้งแกอ่ะ แกคิดมากไปเองหรือเปล่าฮะ
ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
อะไร
พี่ นายรีบมาหาฉันที่ร้านอาหารเดี๋ยวนี้เลย
พี่ไหนวะคุ้นๆเป็นคนขับรถให้ท่านประธานหรือเปล่าวะ
เออ ใช่คุณคุณว่ะ
ฮะ ถึงขั้นแอบอ้างเป็นเจ้าของบริษัทเลยเหรอ อุ๊ย โคตรเนียนเลยอะ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณหนูโทรเรียกผมมาด่วนขนาดนี้
เออนี่คุณพีคนขับรถให้กับเจ้าของบริษัทเหรอคะ แล้วเจ้าของบริษัทเหรอคะ
ใช่ครับ ผมคนขับรถของท่านประธาน ส่วนท่านประธานมาถึงนานแล้วครับ
ฮะ มาถึงงานแล้ว แล้วแล้วแล้วอยู่ไหนอะ
เออใช่ไหนท่านประธาน เราสามคนยังไม่มีใครเห็นท่านประธานสักคน
ก็นี่ไงครับ คุณอรนิต ประธาน และเจ้าของบริษัทที่เราทำงานอยู่ครับ
ฮะ เจ้าของบริษัท แล้ว ทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
คุณหนูครับ คุณหนู เอ่อ คุณหนูครับ เอ่อ ผมว่าคุณหนูจะไปหาเพื่อนคุณหนูเปลี่ยนชุดหน่อยไหมครับ เสื้อยืดรองเท้าแตะมัน
ทำไมเหรอ ฉันว่าแต่งตัวแบบนี้ก็สบายดีออกนะ แล้วอีกอย่างอ่ะ เพื่อนที่อยู่ข้างในอ่ะก็เพื่อนฉันทั้งนั้น
เอ่อ ผมเข้าใจครับคุณหนู แต่คุณหนูเป็นถึงเจ้าของบริษัท แล้วก็เพื่อนคุณหนูก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกับคุณหนู ทำไมคุณหนูไม่บอกความจริงเพื่อนไปล่ะครับ
เอาเถอะนาทำตามที่ฉันบอกแล้วกัน
เอ่อ ทำตามที่บอก อ๋อ คุณหนูจะลองใจเพื่อนใช่ไหมครับ ได้ครับคุณหนู แล้วถ้าเกิดเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย คุณหนูรีบโทรหาผมเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวแล้วฉันเสร็จธุระเดี๋ยวฉันจะโทรหา
ครับ ทำไมเจ้านายสมัยนี้ชอบลองใจลูกน้องจังวะ
ทำไมวะ ถึงกับอึ้งไปเลยเหรอ ที่รู้ว่าฉันอะเป็นเจ้าของบริษัท ทำไมพวกแกถึงชอบดูถูกกันจังเลยวะ ฮะ พวกแก จำตอนเด็กๆได้ไหม ที่พวกเราเคยเล่นด้วยกันอะแล้วตอนเนี้ย พวกเราก็ทำงานที่เดียวกัน ทำมานานแล้วด้วย ทำไมพวกแกถึงชอบดูถูกกันจังอะฮะ แล้วพวกแกจำได้ไหม ตอนที่พวกแกมาสมัครงานอะ ฉันนี่แหละเป็นคนดูใบสมัครงานของพวกแก แล้วรับพวกแกเข้าทำงาน ทำไมพวกแกถึงตอบแทนบริษัทด้วยการโกงแบบนี้ด้วยวะ
เออไม่ไม่ไม่ ฉันขอโทษนะเว้ย ฉันสัญญานะเว้ยว่าพวกฉันเนี่ยจะปรับปรุงตัวนะเว้ย
ใช่ใช่ เฮ้ยใหม่ พวกพวกพวกฉันขอโทษนะเว้ยพวกฉัน ไม่ได้ตั้งใจว่ะพวกต่อไปพวกเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก โอเคนะ
พี่ เดี๋ยวตอนเนี้ยบริษัทเราอ่ะจะมีตำแหน่งว่างเพิ่มอีกสามตำแหน่งนะ เตรียมตัวเปิดรับสมัครงานใหม่ได้เลย กลับกันเถอะ
รีบ
ไม่
ไม่
ไหม
ไม่อย่าเพิ่งดิ
ไหน
ชิบหายแล้ว ตกงานแล้วไหมล่ะ